สามีบอกว่าที่รักเธอมาอยู่กับฉันเธอไม่ต้องทำงานเธอเป็นแม่บ้านให้ฉันก็พอกลับมาถึงฉันอยาก ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะก็กลับมาเจอกันกับแหม่มอีกแล้วค่ะทุกคนแหม่มไปตัดผมมาแล้ว <laughs> รอนานมากนะคะพี่เขากลับเมืองไทยก็คือแหม่มไม่อยากไปตัดกับช่างคนอื่นนะคะก็คือคนนี้หนึ่งอยู่ใกล้บ้านสองรู้ใจกันแล้วนะคะก็ไม่ได้ตัดอะไรเยอะก็คือแค่ตัดปลายแม่ตัดผมก็เอามาเล่าเนาะคนนี่เนาะวันนี้ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ต่อ เรื่องของตอบคอมเมนต์นะคะต่อที่ค้างเอาไว้นิดนึงเมื่อวานเนาะจะมาตอบวันนี้ให้จบนะคะคลิปหนึ่งได้แค่1คอมเมนต์เห็นไหมแมวเมาส์มอยเยอะไปอยากจะแนะนำก็ดูเวอร์ไปนะเหมือนกับเราเป็นคนเก่งแล้วแนะนำคนอื่นอย่างนี้ใช่ไหมคะไม่ใช่ก็คืออยากจะแชร์เนาะอยากจะแชร์ประสบการณ์อยากจะแชร์ เขาเรียกว่าอะไรความรู้เหรอความรู้มันก็จะแบบเวอร์ไปอีกไหมอะโอเคแล้วแต่จะคิดละกันเนาะก็คือคุยให้น้องฟังนะคะเพราะว่าเขาเขียนถามมาแล้วก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าใครสนใจที่ผ่านไปผ่านมาผ่านมาเจอสนใจจะฟังก็ยินดีค่ะน้องก็เขียนมาถามว่า มีแฟนฝรั่งคบกันอยู่ไปไปมามาก็ รู้จักครอบครัวเขาทางวิดีโอคอลแล้วทีนี้เขาไม่อยากใช้ชีวิตแบบไปไปมามาละเขาคบกันเขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันซึ่งที่เมืองนอกแหม่มก็จำไม่ได้ว่าประเทศไหนเนาะไม่รู้ว่าที่เยอรมันหรือที่ไหนน้องมาฟังคลิปนี้ก็ช่วยบอกพี่หน่อยนะ ถ้าเยอรมันนี่ก็จะได้แนะนำง่ายขึ้นเพราะว่าพี่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้รู้เยอะรู้มากแต่ก็แนะนำได้เท่าที่รู้แล้วก็เท่าที่มีประสบการณ์มานะคะคลิปก่อนค้างเอาไว้ว่า เราจะมาใช้ชีวิตอยู่กับเขาที่นี่อ่ะแหม่มพูดถึงที่นี่ก็คือที่เมืองนอกนะ ว่าเรากลัวสารพัดน้องบอกว่าน้องกลัวสารพัดน้องไม่มั่นใจคือน้องไม่แน่ใจไม่มั่นใจว่าจะมาอยู่ได้หรือเปล่าว่าจะมีปัญหาหรือเปล่าเพราะชีวิตแหม่มตอนที่ไปไปมามาอยู่กับลุงเนี่ย ชีวิตเหมือน Prinzessin Prinzessin <laughs> ภาษาเยอรมันคือเจ้าหญิงอยากได้อะไรก็ได้อยากไปไหนก็ไปอยากกินอะไรก็กินคือไม่ต้องทำอะไรเลยวันหนึ่งก็ทำผมทำเล็บแต่งหน้าสวยไปวันๆเนาะยิ่งตอนที่เขามาเนี่ยเขาก็เปย์หนักนะก็คืออยากได้อะไรก็ได้อยากได้เงินก็ได้อยากได้ทองก็ได้อะไรอย่างนี้แต่พอเรามาอยู่ด้วยกันที่นี่แล้วเนี่ยเขาต้องไปทำงานทุกวันบางวันเขาก็เครียดบางวันเขาก็เหนื่อยก็แล้วแต่ว่างานของเขางานอะไรเนาะเราก็ต้องปรับตัวกันไปเหมือนที่แหม่มบอกเมื่อคลิปที่แล้วนะคะเราอยู่บ้านเฉยๆเราก็ดูแลบ้านทำกับข้าวกับปลาดูแลทำความสะอาดดูดฝุ่นเช็ดหน้าต่างอะไรอย่างนี้พอเขากลับมาแล้วเราก็อยากจะ ให้เขาเห็นว่าเราทำอะไรบ้างแล้วบางทีเขาก็ไม่เห็นมันก็จะทำให้เรา งอนนะคะงอนสะสมนะงอนแล้วก็ไม่บอกเขาเรื่องงอนนี่ก็เหมือนกันนะคะถ้าเกิดมาอยู่ด้วยกันที่นี่แล้วเนี่ยอย่างอนนะคะหรือว่างอนก็ต้องบอกเขาด้วยนะเขาไม่รู้ว่าเรางอนจริงๆแบบสังเกตฝรั่งหลายคนเขาไม่รู้ว่าเรางอนงอนแปลว่าอะไรงอนให้เขางอนี่คือเขาไม่เข้าใจ ที่เอาดอกไม้มาง้อซื้อของขวัญมาง้ออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เข้าใจนะถ้าเรางอนเรื่องอะไรเราบอกเขาไปเลยแต่เนื่องจากเรามาอยู่ใหม่ๆเราไม่อยาก ผิดใจเขาเราอยากเอาใจเขาไม่อยาก งอนไม่อยากว่าอะไรเขาอย่างเงี้ยเราก็เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้เก็บนานๆเข้ามันก็สะสมพอสะสมแล้วก็ด่ากันทะเลาะกันหรืองอนไม่พูดโดยที่เขาไม่รู้ว่าเรื่องอะไรบอกเขาตรงๆงอนเรื่องอะไรนะอุ๊ยฉันชวนเธอไปทานข้าววันนั้นอ่ะเธอไม่ไปด้วยอ่ะฉันงอนฉันไม่พอใจ ต้องบอก บอกทุกอย่างให้เขาเข้าใจแล้วเขาก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขนี่คือเรื่องงอนนะคะส่วนเรื่องที่แหม่มค้างไว้คลิปที่แล้วว่า เราต้องมีแผน2มาถึงเนี่ยเราต้องเร่งรีบเรียนรู้ให้เร็วเรียนรู้ยังไงไม่ให้เขาสงสัยไม่ให้เขาถามว่าเธอจะรีบไปไหนหรือว่าเขาสงสัยว่าเธอรีบเรียนภาษารีบหางานทำรีบทำใบขับขี่เพื่อที่จะให้อยู่ได้แล้วเธอจะทิ้งฉันใช่ไหมเธอมีแผน2ใช่ไหมเธอคิดจะไปเป็นอื่นใช่ไหมผู้ชายฝรั่งบางคนก็คิดแบบนี้ได้นะคะเพราะว่ามาถึงแล้วทำไมเธอรีบจังเลยคือเราอยู่ด้วยกันแล้วเราอยู่บ้านเดียวกันเราเจอกันทุกวันแล้วเธอจะรีบไปไหนค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่เขาไม่เข้าใจ สิ่งที่เราคิดอยู่ข้างใน เรามาที่นี่เราทิ้งทุกอย่างที่เมืองไทยเราทิ้งงานดีๆเราทิ้งอนาคตเราทิ้งสมบัติเราทิ้งลูกเราทิ้งแม่เราทิ้งครอบครัวเพื่อที่จะมาอยู่กับเขา จะให้เรา นั่งรออนาคตไปวันๆหรอ ไม่ได้ เราอายุเท่าไหร่มาถึงเรียนเลยค่ะรีบเรียนรีบนี่ไม่ใช่แบบรีบรีบรีบฉันไม่สนใจอะไรแล้วฉันตั้งใจเรียนอย่างเดียวฉันไม่สนใจเธอแล้วสามีฉันไม่สนใจเพื่อนฉันไม่สนใจใครฉันจะเรียนเรียนเรียนอันนี้ก็ไม่ใช่ก็คือ เราต้องโฟกัสแล้วก็ เดินตามแผนที่เราวางไว้นะคะมาถึงเราก็ปรับตัวกับเขากับครอบครัวเขา กับที่อยู่ใหม่กับสิ่งแวดล้อมใหม่ ก็คือมาถึงแล้วต้องเรียนรู้ว่าซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตรงไหน หัดเดินไปซื้อของเองไม่ต้องรอเขาไปซื้อของให้ทุกวัน ถึงแม้เราจะพูดภาษาเขาไม่ได้แต่เราก็ใช้ภาษามือภาษากายถ้าเรามาใหม่ๆนะสมมติซูเปอร์มาร์เก็ตที่เนี่ยไม่ต้องใช้ภาษาอะไรเราก็ไปหยิบหยิบหยิบราคาเขาก็บอกอยู่แล้วเราอาจจะอ่านไม่ออกแต่เดี๋ยวนี้ทันสมัยเนาะ Google ช่วยได้ค่ะแปลเข้าไป บางทีนะเขาก็จะมี Google แปลที่เป็นคาเมราใช่ไหมเราก็เอาคาเมรากล้องใช่ไหมไปส่อง จากภาษานั้นเป็นภาษาไทยแปลให้อัตโนมัติสมัยก่อนตอนที่พี่มานะคะน้องปรับตัวยากมากเพราะว่าไม่มี Google แปลไม่มี YouTube ไม่มี Facebook ก็คือมีแต่ dictionary ที่พกมาจากเมืองไทย 2-3 เล่มมีแค่นั้นจริงๆแล้วก็ขวนขวายหาเอาเองอาหารการกินก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาประยุกต์แทนอะไรต้องลองเอาเองต้องชิมเอาเองต้องลองผิดลองถูกเอาเองแต่สมัยนี้ คนโพสต์ไว้ใน Facebook เยอะมากคนทำคลิปไว้ใน YouTube เยอะมากใน Google ในอะไรต่างๆคือแบบตัวช่วยเดี๋ยวนี้แบบทันสมัยมากไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ทีนี้ การที่เราจะปรับตัวให้เร็วหรือว่าเรียนรู้ให้เร็วไม่ให้เขาสงสัยก็คือเราต้อง ใช้คำพูดดีๆกับเขาว่า เนี่ย ฉันต้องการเรียนภาษานะมาถึงอย่างแรกเลยฉันต้องการเรียนภาษาถ้าเขาบอกว่าช้าๆที่รักใจเย็นๆก็บอกว่าช้าๆใจเย็นๆแต่ฉันอยากพูดได้อยากเรียนรู้วัฒนธรรมของเธออยากพูดกับครอบครัวเธอเพื่อนของเธอและทุกคนที่อยู่รอบตัวเธอและก็ให้คนของเธอเนี่ยเพื่อนๆหรือครอบครัวเนี่ยคุยกับฉันได้และจะได้ไม่มองว่าฉันเป็นคนโง่ไม่รู้เรื่อง เห็นไหมเราต้องใช้เหตุผลเนาะไม่ใช่แบบว้ายฉันจะรีบเรียนเรียนเรียนฉันจะรีบไปทำงานฉันจะต้องอยู่ให้ได้เผื่อเกิดผิดพลาดอะไรฉันจะได้ไม่ลำบากถ้าเราโฟกัสแบบนี้ มันจะออกมาทางท่าทางสายตาแล้วก็กิริยาของเรานะว่า เรากลัวที่จะอยู่กับเขาไม่ได้เราต้องรีบเรียนเราต้องรีบทำงาน แบบนั้นมันก็ดูตึงเครียดไปนะคะ แต่ถ้าเราแบบ มีเหตุผลว่าเราอยากคุยกับเขาได้เราอยากคุยกับครอบครัวเขารู้เรื่องเราอยากไปซื้อของเองเป็นอะไรอย่างนี้ ก็มีเหตุผลที่น่าฟังนะคะแล้วก็ดูไม่ตึงเครียดเกินไปเรื่องภาษาสำคัญมากๆอันดับแรกนะคะ อย่าคิดว่าภาษาอังกฤษเขาก็เข้าใจพี่น้องเขาก็เข้าใจคนข้างบ้านก็เข้าใจหลายคนก็เข้าใจสมมุติมาอยู่เยอรมันนะ ภาษาอังกฤษเข้าใจในวงแคบๆถ้ามาอยู่เยอรมันก็ควรเรียนภาษาเยอรมันเลยนะคะ คือเรียนทั้งทางออนไลน์ทางทีวีไปเรียนที่โรงเรียนอ่านหนังสือฟังวิทยุ คือถ้าทุกวันทุกวันเนี่ยเราก็เข้าใจเองค่ะก็ใบขับขี่เนาะน้องบอกว่าแฟนของน้องเนี่ยไม่มีรถยนต์ก็อาจจะไม่มีใบขับขี่ด้วยเพราะว่าปั่นจักรยานไปทำงานหรือว่ามีใบขับขี่อันนี้ก็ไม่รู้แต่ถ้าเรามีโอกาสทำได้ก็ดีนะคะการที่มีใบขับขี่เนี่ยมันก็มีข้อดีหลายๆอย่างไม่มีก็ไม่เป็นไรถ้ามาอยู่เยอรมันก็ตามที่บอกไปนะคะไม่มีใบขับขี่ก็ไม่ลำบากเพราะว่า ทุกที่นะคะไม่ลำบากไม่กันดารไปได้หมดแล้วยิ่งทางจักรยานที่นี่เหมือนที่บอกนะคะสบายมากๆเลยปั่นจักรยานได้เป็นร้อยๆกิโลเมตรเลยนะคะไม่มีปัญหาเลยฟุตบาทก็เหมือนกันนะคะเดินไปเลยค่ะ 10-20 กิโลเมตรก็เดินสบายเหมือนกันไม่ต้องมากลัวว่ามอเตอร์ไซค์จะขึ้นมาวิ่งบนฟุตบาทให้เรารำคาญใจให้เกิดอันตรายกับเราอันนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ การที่เรามีใบขับขี่เนี่ยมันเหมือนมีความสามารถพิเศษ เราจะไปไหนก็ได้ เราจะไปขนซื้ออะไรเองก็ได้ เราอยากได้ต้นไม้ อยากได้ตู้ อยากได้เตียง อยากได้โซฟา อะไรก็ได้โดยที่เราไม่ต้องรอสามี พอเราไม่ต้องมานั่งรอสามีแล้ว เราก็จะไม่เครียด พอเราไม่เครียดแล้ว เราก็จะอยู่ที่นี่อย่างมีความสุข พอเรามีความสุขแล้ว ปัญหาอะไรหลายๆอย่างเราก็จะมองไม่เห็นหรือมองข้ามนะคะเนาะ ก็เรียนภาษาละ ทำใบขับขี่แล้วอะไรอีก ทำงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานน้อย ถ้าเราได้ออกไปทำงาน ภาษาเราก็จะเก่งขึ้นนะคะ เก่งขึ้นทุกวันเลย ออกไป1วันก็ได้คำใหม่มา1คำ ออกไป2วันก็ได้คำใหม่มา2คำ 3วัน3คำสะสมไปเรื่อยๆ ภาษาเราเนี่ยเก่งโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะคะ ถ้าสามีบอกว่าที่รักเธอมาอยู่กับฉัน เธอไม่ต้องทำงาน เธอเป็นแม่บ้านให้ฉันก็พอกลับมาถึงฉันอยากเห็นหน้าเธอ ฉันอยากกินอาหารที่เธอทำ คือฉันอยากเห็นเธอตลอดเลย เวลากลับมาบ้านเธอไม่ต้องไปทำงาน ฉันเลี้ยงเธอได้ ดีค่ะ เป็นข้อดีมากๆ แต่เราจะไม่พัฒนาเลย เราก็จะอยู่ที่บ้าน คือเหมือนกับอยู่เกาะนั่นแหละเนาะ สามีเลี้ยง สามีบอก สามีว่าอย่างนั้นอย่างนี้ แต่แหม่มคิดว่าควรจะออกไปทำงาน ก็ให้เหตุผลสามีไปว่า ฉันดีใจนะที่เธอเลี้ยงฉันได้ เธอให้ฉันได้ ฉันมีความสุขและแฮปปี้มากๆเลย ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะสุขสบายได้เท่านี้ แต่ขอให้ฉันได้ไปทำงานเถอะ อาทิตย์ละ1วันหรือ2วันก็ได้ ฉันอยากไปพบปะผู้คนด้านนอก อยากไปเรียนรู้วัฒนธรรมของเธอ เพื่อที่จะได้ปรับตัวได้เร็วขึ้น แล้วก็เข้าใจวัฒนธรรมของเธอ จะได้คุยได้พูดได้แชร์ เรื่องราวต่างๆ ให้กับพี่น้องของเธอฟังได้ว่า ฉันมาอยู่ที่นี่เป็นยังไง มีความสุขไหม เธอเลี้ยงฉันดีไหม คนข้างนอกเป็นยังไง อุปนิสัยของคนที่นี่เป็นยังไง มันจะเป็นความรู้ที่ประดับตัวเราด้วยนะคะและนี่ก็คือที่อยากจะแนะนำน้องนะ อย่าถามแหม่ม ถามแล้วตอบยาว <laughs> แต่ถ้าใครถามมาก็ยินดีตอบนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็จะรู้กันนะ ถามอะไรยายแหม่มกะปิเนี่ยฟังไปเหอะ2วันพูดจนลิงหลับนี่นะคะ ที่มาของพูดจนลิงหลับนะ ก็คลิปนี้พี่ก็ตอบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรจะปรึกษาหรือจะถามก็ยินดีมากๆนะคะ พี่ก็มี Facebook นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ ก็ไปส่องดูได้ ไปพูดไปคุยดูได้ เปิดเป็นสาธารณะไม่จำเป็นต้องแอดเพื่อนนะคะ ก็ไปทักทายพูดคุยกันได้นะคะ แต่ถ้าโทรมาทางMessenger อะไรเงี้ย ไม่ค่อยสะดวกนะคะ เพราะว่าตื่นเช้าตั้งแต่ตี 4นะคะ ไปทำงานกลับมาถึงบ้านก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ ดูแลคุณสามีบางทีก็ออกไปข้างนอก บางทีก็นอนแล้วก็ทำโน่นนี่นั่น ไม่สะดวกที่จะรับสายนะคะ แต่ ข้อความถ้าเกิดว่าอ่านแล้วยังไม่ตอบก็อย่าเพิ่งงอนอย่าเพิ่งโกรธนะคะ เพราะบางทีอ่านบนรถไฟบางทีอ่านระหว่างที่เข้าห้องน้ำ <laughs> แล้วก็ตอบไม่ได้นะคะ แต่จะตอบทุกข้อความถ้าเกิดข้อความไหนแหม่มไม่เห็นไม่ได้ตอบก็ต้องขอโทษด้วยบางทีอาจจะไม่เห็นหรือว่าข้อความไม่เด้งขึ้นมาหรือว่าซ่อนอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมรับฟังแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้ช่องแหม่มกะปินะคะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็คอยติดตามไว้นะคะก็จะแชร์ Life in Germany ชีวิตในเยอรมันของแหม่มแล้วก็เพื่อนๆคนไทยที่นี่นะคะ บางทีก็ออกไปเที่ยวข้างนอกบ้าง อาหารการกินบ้างทำงานบ้างอยู่ที่บ้านบ้างนินทาสามีบ้างอะไรต่างๆ แต่ทุกอย่างก็ยังอยู่ในคอนเซ็ปต์ Life in Germany คือชีวิตในเยอรมันของแหม่มนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ และสุขภาพดีแข็งแรงกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ อ้าว ว่าจะอวดลิปอ่ะ ลืมดูสิทุกคนนี่พูดมาตั้งนานแล้วลิปยังไม่ออกเลยนะ นี่ ลิปสติกถ้าใครสนใจ อันนี้ไม่ได้โฆษณาขายของนะ พอดีแหม่มไปซื้อมาแล้วชอบทุกคนก็เลยอยากจะเอามาแนะนำทุกคนทุกคน เนี่ยหัวก็เป็นอย่างเงี้ย อันนี้ออกสีส้มๆ แล้วก็เป็นน้ำๆ ติดดีมากเลยอะทุกคน จำราคาไม่ได้ละ DM <laughs> ร้านประจำ DM ของอันนี้นะ L'Oreal ไปตำกันใครอยู่เยอรมัน เมืองไทยก็มีเนาะแต่ไม่รู้ว่ามีสีนี้หรือเปล่า อยากอวด ไปละ บ๊ายบาย